อาเมน ขอบคุณพระเจ้าครับสำหรับถ้อยคำนะครับที่มาจากผู้รับใช้พระเจ้า ในหัวข้อต้นไม้ ดี ต้นไม้ที่ดีนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูวันนี้ขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระเจ้า ที่ให้กับเรา ที่เราจะเป็นต้นไม้ ที่จะเกิดผลดี เสมอ ขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าและขอบคุณพระเจ้าสำหรับถ้อยคำของพระองค์ที่ให้เรานั้น ตระหนักถึง ถ้าเราเป็นต้นไม้ดี ถ้าเราเป็นผลดีคือต้นไม้นั้นต้นดี ต้นแบบดี เราก็ต้องเป็นก๊อปปี้ที่ดี ลูกขอบคุณพระองค์อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน ขอบคุณพระเจ้าครับ เรามาเริ่มการอธิษฐานกันเลยนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูวันนี้ขอบคุณพระองค์ ลูกขออธิษฐานเพื่อพี่น้องทุกคน ที่อยู่ในกลุ่มนี้ ที่อยู่ในคริสตจักรร่มฤทธานุภาพหัวหิน ร่มฤทธานุภาพป่าเด็ง ขอพระองค์ทรงให้เรานั้น ที่จะมี สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ตามน้ำพระทัยของพระเจ้า เมื่อเราติดสนิทกับพระเจ้า จิตวิญญาณเราแข็งแรงร่างกายเราก็จะแข็งแรงตาม ถ้าจิตวิญญาณเราอ่อนแอร่างกายเราก็จะอ่อนแอตาม ตามพระวจนะคำทุกคำลูกขออธิษฐานและขอบคุณพระองค์ขอการปกป้องและปกคลุม ทั้งฝ่ายร่างกาย และฝ่ายจิตวิญญาณของเราที่จะเข้มแข็งและแข็งแรงตาม น้ำพระทัยของพระเจ้าลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนสาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูวันนี้ลูกขอบคุณพระองค์ ลูกขออธิษฐานเพื่อ ผู้รับใช้พระเจ้า ผู้นำของเรา ขอการทรงนำและการ อธิษฐานเผื่อและการปกป้องที่มาจากพระเจ้าสำหรับผู้นำของเรา ขออธิษฐานเผื่อดร.วรภาเป็นพิเศษ ที่เป็นหัวหน้าเป็น ผู้นำองค์กร ขอการทรงนำและขอพระองค์ทรงนำพา ที่องค์กรของเราที่จะ ก้าวไกล ไปถึง ต่างชาติหรือต่างแดน ขอการทรงนำของพระเจ้านั้นที่จะให้เรานั้นเข้มแข็งในทางของพระเจ้า ให้มีการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ สำหรับ กลุ่มของเรา สำหรับ องค์กรของเรา ขอพระองค์ทรงใส่ หัวใจ อันร้อนรนในการที่จะติดสนิทกับพระเจ้าในทุกๆคนในทุกๆกลุ่ม ชน ขอการทรงนำและขอการปกป้อง ผู้นำของเราดร.วรภาที่จะมีสุขภาพที่แข็งแรง และ ขอพระองค์ทรงอวยพรในธุรกิจการงานและการรับใช้เป็นพิเศษในการรับใช้พระเจ้า ขอให้พระองค์ทรงนำพาในทุกๆย่างก้าวของดร.วรภา และขอพระองค์ทรงนำพาที่ การขยับขยายคริสตจักรของพระเจ้า ผ่านองค์กร ของเรา ที่จะ มากขึ้น ทวีคูณเต็มแผ่นดิน ในประเทศไทย และขอพระองค์ทรงอวยพรแม่แดงเป็นพิเศษ ขอพระองค์ทรงหนุนจิตชูใจ และขอพระองค์ทรง อวยพรในเรื่องสุขภาพการงาน สุขภาพ ที่ ขอให้สุขภาพแม่แดงนั้นแข็งแรง ขอการทรงนำในการเดินกับพระเจ้าอย่างแข็งแรง และขอการรับใช้ของพระเจ้านั้น ก็แข็งแรงเช่นเดียวกัน ขอความรักและการปกป้องและปกคลุม ที่มาจากพระเจ้า ให้แม่แดงนั้น ทำกิจของพระองค์ได้อย่างสมบูรณ์ และเวลานี้เขาอยู่ต่างจังหวัด ขอการปกป้องและปกคลุม ในการ ทำพันธกิจ ในการทำภารกิจ รับใช้พระเจ้า ในการประชุมที่จะมีถ้อยคำที่จะมี หัวข้อ ที่เราจะเข้าใจ และขอให้พระองค์ทรงปกคลุมปกป้องในการเดินทาง ทั้งในช่วง ขากลับ ขอให้ปกป้องในการเดินทางที่จะเดินทางกลับ ที่จาก หัวหินอย่างปลอดภัย ลูกขออธิษฐานขอบคุณพระองค์ ขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้า และขออธิษฐานเผื่อผู้รับใช้พระเจ้าอีกหนึ่งท่าน คืออาจารย์รอย ขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้า และขอให้ถ้อยคำของพระเจ้านั้น มีสำหรับพวกเราผ่านทางอาจารย์รอย ทุกๆวัน ทุกๆช่วงเวลา ขอความรักความเมตตา ปกคลุมปกป้อง และขอพระฤทธิ์ของพระเจ้าปกล้อม ครอบครัวพระพรไว้ กับพระองค์ เดินกับพระองค์ อย่าง สมบูรณ์ ลูกขออธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมนครับ
เมนค่ะ
เมนค่ะ
สรรเสริญพระเจ้าในนามพระเยซูวันนี้ลูกขอบคุณพระองค์ ลูกขออธิษฐานเผื่อ ผู้ที่ เรานึกถึง ก็คือลุง จิต ขอพระองค์ทรงปกคลุมและปกป้องลุงจิต ขอให้เขาได้เห็นความรักของพระเจ้า และความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ขอพระองค์ทรงนำพาที่เขาจะมีความ ร้อนรนในการที่จะมาโบสถ์ในวันอาทิตย์นี้ และวันอาทิตย์นี้พวกเราจะเห็นลุงจิต และขอพระองค์ทรงอวยพร ลุงที่ขายอาหารสัตว์อยู่ท้ายหมู่บ้าน ขอให้เขานั้นมีสุขภาพที่แข็งแรง และขอให้เขาได้รู้ ว่าการแข็งแรงนั้น มาจากพระเจ้า ไม่ใช่มาจากสิ่งอื่นที่เขานับถือ ขอพระโลหิตของพระเจ้าปกคลุมคำอธิษฐานของลูก และขอพระองค์ทรงนำพาในวันอาทิตย์นี้ ถ้าเรามีโอกาสเราจะประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า ผ่านทางพวกเราทุกคน ผ่านทางชีวิตของพวกเราทุกคน บริเวณตรงข้ามของคริสตจักร ขอการทรงนำของพระเจ้านั้น ที่เราจะประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า และมีผู้เชื่อ มากมาย ที่ยังไม่ได้เคยได้ยิน เรื่องราวของพระเจ้า และ ตรงใจ ตรงเวลาเสมอ สำหรับพวกเขาทุกคน ขอให้การปกคลุมปกป้องของพระเจ้า ที่เราจะประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้านั้น ขอพระองค์ทรงปกคลุมย่านฟ้าอากาศ ที่เราจะไป จะไม่มีฝน และจะไม่มีแดด ให้เราร้อน ขอพระองค์ทรงให้เรานั้นเย็นสบาย และไม่มีฝน ในการที่เราจะเดินประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า เราจะทำมหาบัญชาของพระองค์ ครบ ตามที่พระองค์ทรงบัญชาไว้ ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมนครับ
อาเมนค่ะ
สรรเสริญพระเจ้าในนามพระเยซูและลูกขอบคุณพระองค์ ลูกขออธิษฐานเผื่อหลานสาวเป็นพิเศษ น้องเพรส ที่ตอนนี้มีอาการตัวร้อน ไข้ขึ้นสูง ขอการปกป้องและปกคลุม ขอให้โรคภัยไข้เจ็บที่เขาเป็น นั้นหายณเดี๋ยวนี้ ลูก ขอด้วยความเชื่อของลูกที่มีต่อหลานสาว ที่มีต่อพระเยซูขอพระองค์ทรงรักษาให้หลานสาวของผมนั้นหาย อย่างเด็ดขาดในวันนี้ และในค่ำคืนนี้เขาจะนอนหลับได้อย่างดีจะไม่ลุกมากวนพ่อแม่ ให้พ่อแม่นั้นเหนื่อยอีกขอการทรงนำและการที่จะปกป้องและปกคลุมครอบครัวบริบูรณ์พรในการหลับนอนในค่ำคืนนี้ที่จะปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บจากสิ่ง รบกวนต่างๆลูกขออธิษฐานและขอบคุณพระองค์ขอการปกคลุมและปกป้องและรักษาไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน วันอาทิตย์นี้นะครับ ที่จะมี
ไข้ ไง เอซี
คนเข้ามาจาก ต่างแดนนะครับที่เข้ามาในคริสตจักรของเรานะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูและนี้ลูกขอบคุณพระองค์
อะไรนะ
ลูกขออธิษฐานเผื่อในอาทิตย์นี้ ในวันอาทิตย์นี้ที่เรานมัสการพระเจ้าที่เราแบ่งปันพระวจนะคำของพระองค์
ไม่เบา
ขอพระองค์ทรงนำพาที่จะมีผู้เชื่อใหม่เข้ามา ในคริสตจักรของเราร่มฤทธานุภาพหัวหิน
ไปกันหมดเลยมั้ง
ขอการทรงนำของพระเจ้าที่จะมีอย่างน้อย
ใช่ ที่
4 คนขอการทรงนำของพระเจ้าและการปกคลุมปกป้องของพระองค์กับคำอธิษฐานของลูกด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์
ที่ถ้าไปก็เจอ
อาเมน
ใช่
อธิษฐาน การปฏิบัติ กับชีวิตส่วนตัว ทุกคนด้วยแล้วก็ครอบครัวลูกด้วยนะคะ ข้าแต่พระบิดาโปรด ลองทำให้สำเร็จตามพระสัญญาของพระองค์ที่ในการ ติดตาม ความถ่อมใจที่แท้จริงและความยำเกรงอันบริสุทธิ์ข้าพระองค์จะมีประสบการณ์ในความมั่นคง เกียรติและชีวิตที่ยืนยาวที่จำเป็นเพื่อทำให้ ภารกิจที่มาจากพระองค์ในการรับใช้ผู้อื่น สำเร็จในพระนามพระเยซูอาเมนค่ะ
อาเมน
อาเมนครับ
อาเมน
ลงไม่เลย
สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูและขอบคุณพระองค์เวลานี้ลูกนึกถึง ครอบครัวของพี่นิด ขอการทรงนำของพระเจ้าที่พระองค์ทรงนำพาครอบครัวนี้ ที่จะมาหาพระองค์ที่มาติดสนิทกับพระองค์ขอความรักและความเมตตาของพระเจ้านั้น ดูแลครอบครัวนี้ได้อย่างดี
เติมเลยไหม
ขอบคุณพระองค์ขอการทรงนำของพระเจ้าที่จะให้
อืม 484
ครอบครัวนี้มาอย่างครบ ทุกคนในครอบครัวของพี่นิด ที่จะมีสันติสุข
ชูได้ไหม
อย่างมากล้นลูกขออธิษฐานและขอบคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์
สองสอง
อาเมนสรรเสริญพระเจ้าในนามพระเยซูและลูกขอบคุณพระองค์ ลูกขออธิษฐานเผื่อ สื่อออนไลน์ของเราทุกคน ของคริสตจักรร่มฤทธานุภาพหัวหิน และป่าเล็ง ขอการทรงนำของพระเจ้าที่จะให้เพจ YouTube Facebook และ TikTok
เขาก็เลยไปภูทับเบิก
ที่จะมีผู้ติดตาม
วันนั้นเขาเห็นแล้วแหละตอนที่ลงชื่อ
ขั้นต้น 2,000 คน
แล้วเขาก็คิดว่าจะเป็นหน้าที่ของคนนี้ไง
ขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้า และขอการปกคลุมและปกป้อง
เลยบอกว่า ชื่อเหมือนกันเลย
ทั้ง Google ทั้ง YouTube ทั้ง TikTok และ เพจ Facebook ที่จะไม่ถูก สิ่งอื่น
สุดท้าย
มาก่อกวน
เราต้องปลอดภัย
หรือ มา
ไม่งั้นมันทำอะไรเรา
ทำให้เราทำงานยาก ขอการปกป้องและมาจากพระเจ้า ลูกอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
สาธุการต่อพระเจ้า วันนี้เวลานี้ลูกขออธิษฐานเผื่อครอบครัวอาจารย์ลอยเป็นพิเศษนะครับ ได้ยินเสียงอาจารย์ลอยพูดก็ยังเสียงยังไม่สบายมากครับ ขอพระเจ้าทรงรักษาอาการป่วยของ ครอบครัวอาจารย์ลอย ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ลอย คุณเหมียวแล้วก็ น้องเพชร ขอพระเจ้าทรงรักษาอาการป่วยให้หาย เป็นปกติ ในเร็ววัน ในนามพระเยซูคริสต์อาเมนครับ
สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูและลูกขอบคุณพระองค์ ลูกขออธิษฐานเผื่อคริสตจักรร่วมฤทธานุภาพหัวหิน ขอการทรงนำของพระเจ้าที่จะนำ ผู้เชื่อ ในพระองค์ และผู้ที่มีตะลัน ของตะลัน ในการถวาย ให้กับคริสตจักรของพระองค์ ให้กับคนของพระองค์ให้กับผู้รับใช้ของพระองค์ ขอพระองค์ทรงนำพา กลุ่มคน ที่มี หัวใจในการ support มีหัวใจในการถวายให้กับพระองค์นั้น ได้มาในคริสตจักรของเราด้วยและขอการทรงนำของพระเจ้าที่จะมี การนำคน เป็นทีมนมัสการ ขอการทรงนำที่จะมีอย่างน้อย2ชิ้นกีตาร์และคีย์บอร์ดที่มีหัวใจในการ นมัสการ อย่างแท้จริง จากหัวใจ จากจิตวิญญาณขอการทรงนำของพระเจ้าที่จะมีในเร็ววันนี้ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนขออธิษฐานเผื่อ ลดานะครับครอบครัว สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูอะไรนี้ลูกขอบคุณพระองค์ ลูกนึกถึง ครอบครัวของลดา และ สามีของลดา คือแดง ขอพระองค์ทรงให้ครอบครัวนี้ เป็นครอบครัวตัวอย่าง ในการที่จะมาหาพระองค์ ในการที่จะมาเชื่อพระองค์ และดำเนินชีวิต อยู่ในทางของพระองค์ ทั้งครอบครัว ขอพระองค์ทรงอวยพร ลดาที่จะนำสามีมาในทางของพระเจ้าได้ โดยง่าย และขอพระองค์ทรงปกคลุมปกป้องโรด้า ในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ขอการรักษาที่มาจากพระองค์ ขอให้ พระฤทธิ์ของพระเจ้านั้นทำให้เชื้อร้าย นั้นหายไป ขอให้โรคร้ายที่อยู่ในตัวของพระเจ้านั้นหายไป และขอพระองค์ทรงปกคลุมและปกป้องลูกที่อยู่ในท้องที่จะเกิดมาอย่างสมบูรณ์ เป็นลูกของพระเจ้า เป็นผู้รับใช้ของพระองค์ ขอการทรงนำของพระเจ้านั้น ที่จะให้เด็กคนนี้เกิดมาอย่างสมบูรณ์ ครบ 32 ที่จะมีหัวใจในการอธิษฐาน มีหัวใจในการนมัสการ มีหัวใจในการที่จะมีถ้อยคำที่มาจากพระเจ้า ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์สำหรับครอบครัวนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมนครับ
อาเมนค่ะ
อาเมนค่ะ
ตอนนี้แป้งตาเหลือกอธิษฐานไม่ได้ค่ะ
เรามาอธิษฐานนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูวันนี้ลูกขอบคุณพระองค์ ในเวลานี้ลูกขออธิษฐานเผื่อพี่แป้งเป็นพิเศษ ขอความรักและความเมตตาของพระเจ้านั้นสวมทับเธอ ขอให้พระองค์ทรงขนาบโรคร้าย โรคภัยไข้เจ็บที่กำเริบ ขอพระองค์ทรงปกป้องปกคลุมให้โรคที่กำเริบอยู่นั้น สงบลงโดยเร็วณเวลานี้ ณเดี๋ยวนี้ ขอสั่งในนามพระเยซูว่าจงหาย ลูกอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมน
อาเมน
อาเมนครับ
สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูวันนี้ลูกขอบคุณพระองค์ ลูกนึกถึงครอบครัวของเรเบก้า ขอพระองค์ทรงนำพาที่ครอบครัวนี้ จะมาหาพระองค์ด้วยหัวใจสุดจิตสุดใจของเขา และขอพระองค์ทรงอวยพรที่เรเบก้าจะนำทั้งลูกและสามีมาหาพระองค์ ด้วยความรัก ด้วยหัวใจ ขอพระองค์ทรงปกป้องครอบครัวนี้ที่เดินอยู่ในทางของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ ลูกอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนสรรเสริญพระเจ้าในนามพระเยซูและลูกขอบคุณพระองค์ ลูกขออธิษฐานเผื่อพี่น้อง ทุกคนในคริสตจักรร่มฤทธานุภาพ ทั้งหัวหินและป่าเด็ง ลูกขออธิษฐานเผื่อที่พี่น้องจะมีหัวใจ และมีความสัตย์ซื่อในการถวายสิบลดคืนสู่ท้องพระคลังของพระองค์ ขอการทรงนำของพระเจ้าที่จะให้พวกเรานั้นมีหัวใจที่สัตย์ซื่อในการถวายคืนสู่ท้องพระคลัง และขอพระองค์ทรงอวยพรผู้ที่ถวายแล้วนั้นให้มีมาก มีล้นจนแจกจ่ายให้กับผู้อื่นรอบข้างได้ ด้วยพระคุณของพระเจ้า และขอพระองค์ทรงปกป้องคำอธิษฐานของลูกด้วย ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมนครับ
อาเมนค่ะ
สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูวันนี้ลูกขอบคุณพระองค์ ลูกขออธิษฐานเผื่อพี่น้องเราทุกคนที่อยู่ในกลุ่มนี้และที่ผู้ที่ได้ฟังสิ่งนี้ ขอพระองค์ทรงอวยพรที่พวกเรานั้น จะมีหัวใจในการที่จะ ติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ที่เราจะตั้งใจฝึก ในการที่เราจะรับฟังเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ได้ ถูกต้อง ขอพระองค์ทรงนำพาที่เรานั้นจะมีหัวใจที่นิ่ง มีการ นิ่งและฟังเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมนค่ะ
อาเมนครับ
ไม่มีแล้วเดี๋ยวผมจะขออนุญาตอธิษฐานนะครับ อธิษฐานปิดนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูวันนี้ขอบคุณพระองค์สำหรับการ ร่วมนมัสการ ร่วมฟังถ้อยคำของพระเจ้า ร่วมอธิษฐานกับพระองค์ ขอพระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานของพวกเราทุกคนในกลุ่มนี้ในห้องนี้และ ในการฟังเสียงนี้ ขอพระองค์ทรงอวยพรและขอพระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานของลูกทุกคน และเวลานี้ลูกขออธิษฐานเพื่อ การปกคลุมและปกป้องในการที่เราจะ หลับ พักผ่อน ที่เราจะนอนเป็นพรตื่นเป็นพรขอการทรงนำของพระเจ้าที่เราจะนั้น จะไม่มีสิ่งใดมารบกวนในการหลับนอน ที่เราจะนอนหลับฝันดี ฝันถึงองค์พระเยซูคริสต์ ฝันถึง ความรักและความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และตื่นมาที่เราจะมีกำลัง ใหม่ในการที่เราจะดำเนินชีวิต ทำงานและรับใช้พระเจ้าลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ ขอมอบ พวกเราทุกคน ไว้ในค่ำคืนนี้ไว้กับ พระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ครับ พระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ
ค่ะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ
พระเจ้าอวยพรค่ะ